นะเสียงน้อยล่ะโอ้ย
เขียนไว้ข้างใน
อืม
อืม
<laughs>
โอ้ยลงคลิปด้วย
เอ้ยเดี๋ยวไปตัดดอกไอ้ดอก
หาอยู่หากินคือเก่าครับ
เออ
ตุ้ยชาแนลเป็นแนว
หาอยู่หากินเหมือนเดิม
เพื่อนลำตะคองกับปลาท่างอยเริ่มจะกินแล้ววันที่หนึ่งนี่
ลาบปลาครับลาบปลา
ปลาเลี้ยงไง
ปลากระชังนะครับไม่ใช่
ปลาทางอะไร หาธรรมดายังไม่ได้สิบโลสิบโลแม่งหาวันพอเกิดมาแม่งวันละสิบโล
<laughs> เออ
วันละเป็นเรือเป็นลำไอ้กิ๊บหาย ใช่ไหมตุ้ย
อืม
เขาถามคนหาปลาเนี่ยไม่รู้
โอ้ยหาวันนี้ยังได้สองตัวอยู่เลย
เออแม่งพอพอมีเปิดเกินกูเดือนละร้อยโล
<laughs> เออ ไม่ใช่ไปตลาดละ
ตลาดก็ง่ายคนแล้ว
อืม ปลาหาอยากได้มันเป็นปลาแซ่บเนาะ
เนี่ย
ปลาไตด้วยกันเป๊ะว่ะ
อืม
นี่ถามคนหาปลานี่
รู้เนาะ มันจะใส่ผักกับยังหลายแล้วนะ
อืม โอ้ยนี่ก็เยอะนะไม่ใช่น้อยอาจารย์ใหญ่กันเลยนะ
จานไปเลย
เนี่ยวันวันนั้นไปกินลาบเป็ดไม่ได้กินกินนิดเดียวอะ
นี่หลับเป็น
<laughs> เมาเลย โอ้นอนนี่เลย
ตายที่ไว้ที่มาเมาแมงกินเราแล้วมา
เออ ห้าขวดอ่ะนะ
เออเราขาจะขวดแล้ว
นี่
เป็นไงล่ะ
หายขึ้นบ้าง
กินไป
มา
เร่ง
สามแก้วเรียบร้อย
ขวดน้อย
เออ
เลย
สี่
รู้เลย
ห้าขวด
เร่งดีนักว่ะ
เร่งเป็นไงล่ะ
เออ
รอบรอบรอบเร่ง
หวานแล้ว
<laughs> เร่งดีนักเป็นไงล่ะ
ห้าขีดเพื่อแล้ว ครบปิดแล้ว
อุ้ยอุ้ยไปไปแล้วเปิดหลักน้ำแบนไดมุดเลย
เออ
หมดเลยเหรอ
เออมาเลย
ตีก็ตีตีสอง เอ้ยเอียงวะ
ทำโอ้เรายังไม่ถึงใครเนี่ยเดี๋ย
อืมมาเนี่ย
วเดี๋ยวก็รู้
คนเรียกลิ้นเอาเลย
เปิดลิฟต์เลยเปิดลิฟต์เลยเหรอ
รู้เลยวะ
เปิดลิฟต์เลยว่าลุงวอนเหรอขี้เก่าเปิดลิฟต์
มาได้ทีว่าไงล่ะ
เราใจเย็น เดี๋ยวก็กินกับแกไม่ได้เลยกินกับไม่ได้
เอาแก้มเด็ดอืดๆเลยทีนี้
อืม ผมมาลำก๋วยลำก๋วยเตี๋ยวไปแล้วมันก็มา
มันหอดแสบเลย
โอ้ยกินเขาลุกไปแต่เช้าปวดหัวติ้วติ้วติ้วเลย
อ่า
พอจะลุกไปที่โรงเราแปดโมงเก้าโมงยังไม่ออกจากบ้านเลย
เดี๋ยวนี่ย้อมแพ้เลย ถึงพันยัง
ใคร ใคร
คนติดตาม
โอ้สามพันกว่าแล้ว
นะขึ้นไป
โอ้
พอได้ไหมเนี่ย เว้ย
พอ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 
พอแล้ว
พอ
ยิบซอยได้ไหม
เออหยิบหั่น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 เป็นน้ำมันเออหัว ไป
ไปไปต่อครับ ใส่ฮา มาอีกแล้วแกล้งเดิมแกล้งเดิม <laughs> วันนั้นก็พูดน้อยอันนี้ก็พูดใหญ่ไปเนาะ
โอ้
เอาละครับผมท่านผู้ชมมาดูความฮาครับ แก๊งเดิม โอ้โห เฮ้ย
หางเดี๋ยวพ่อเลยมัน
บอ
เนี่ย หางเดี๋ยวพ่อมัน
มันควรตัวนะ
โอ้ย
มีหางอีกบ่เนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวแม็กบอลทางไป นี่คนหางเนี่ย มันจะแตกเนี่ยบ่เอาหางไม่ไป
เอออันนั้น ใช่มันเอาน้ำต่ำนะ
เอาหางไม่ไปเอาหางไม่ไป
มันสูงเดี๋ยวก็ตกไฟหัวนี่แหละ
ยังไม่ได้ใช้คำว่าเอามัน
โอ้มันอยู่สูงนั่นเลย
สูงเลย เอาแล้วเนาะ
พลังเนี่ยก็
พวกกำตั้มเอาไปกินเป็นโลแล้ว นี่เนาะ
ผมว่าล้างกันจบเลยล้างเดี๋ยวจบเลยเด้
เดี๋ยวจบ
เออจบเลย
เดี๋ยวเอามีดเอามีดมา
จะมันอยู่สูงอ่ะ ถ้าสีมันที่สีมันเนี่ยหลุดออกเลยดิ ปลาไม่ได้หลาย มันแดงกินหลายก็ปลา
นี่แหละล้างนี่แหละ
นี่แล้วฮะ
เอาเลยเลย
นี่ผัดแมง แสดงว่ามันปลอมตัวนี้ใช่ตัวนี้ไปแต่เนาะ
เออ
อ๋อแต่ก็
กินแม่อีกให้เหลือนี่
เนี่ยให้กัน ไม่หลาย ไม่หลาย
ยังไงจบเลยรังใหญ่
อืมต้องเงินจุดได้ ปั๊มแมง
อะไรละ
เดี๋ยวดูงานมันก่อน
โอ้โหมันพ่วงกันเลยคนน่ะ
เอาไหม พันงานเดี๋ยวจบเลย
ใบ มันคือส้มหลาย
นั่นแหละอันนึงเออนั่นแหละ โอ้ เอาโอเค
แต่ยัง
โอ้ เอาอีกหลังนู้น อันเลยเอา
เอามา
ลูกไข่ไข่กูไข่ไข่เยอะเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฝ้านี่
โอ้โห โอ้โห
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้โห ไข่ไข่ไข่
โอ้ยของแท้แบบ
โอ้โห
ของแท้
มีไข่ด้วยเว้ย ไอ้มดเนี่ย
อืมกัดรถ
โอ้ไข่ดีว่ะ
ไอเฮียไอเฮียเต็มเลย
นี่แหละปล่อยนี่แหละปล่อย
สุดยอด
นี่แหละแซ่บแท้ แซ่บแท้อะ เนี่ยไข่ยังเหลืออยู่แต่ก่อนอย่าหมดละ
ออกมาเลยหรอก
อ่ะพอ ปล่อยนะเอาปล่อยมันขึ้นนะ โอ้โหสุดยอดเลย
พอแล้ว
โอ้โห ยอดเลย
โอ้โหไทยนะ
โอ้ น่าสุดยอดเลยวะ ไข่กำลังเงยเนาะ
ไทยขวานพูดเนาะโอ้เฮียไหมจะได้
อืม
คิดถึงอีสาน ยอดแล้ว
อ่าพริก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 พูดหลายเลย
คิดว่าสำคัญครับ
อะไรยังเนี่ย
เดี๋ยว
ป๋ามะนาว ใช่มะนาวพอเปรี้ยวเนี่ย
มะนาวใส่เหนียวมะนาวใส่
ใส่หมดแดงมะนาว
หมดเสียงเนี่ย
แดง เชฟกระทะกุยลุยตุ้ยฮาแนวครับตะโบ
เอามาเอาผักลงมาครับผักลงมา
ย
เอามา
ครับ
มาใส่ไปเลย แหนว โอ้ มันหน่อยเด้อ
โอ้ย ไม่ได้หน่อยเนี่ย
อืม
ไม่หรอ
นี่สองตัวเองตัวละเป็นโล
เราหนาเนาะนี่ก็ครึ่งหม้อแล้ว
อืม
ยอดแล้วเชฟตะกะกระทาบิน
เก็บเก็บพริกข่าของลุยลุย ถ้าไม่มีเชฟกากลุยลุยก็ไม่มีไอ้
ถ้าไม่มีเชฟกาโกเลย เราอาจจะไม่มี มีมีวันนี้ได้
ไงเอา
อ่ะ
ไป
สาร
โอ
ทั่วไปทั่ว
บ้านเฮาครับ
เคอ่ะ อ่ะ
อ่ะเนี่ย
มากับพี่ จวดพี่น้องจวด
ใครใครดูใครใครดู
จว
จวด
ด
ของแค่ของแค่ตรงมีง
อื
ี่
ม มันของจริงเจอของแท้มึงโดนของกูต่อตัวกูแน่
แก
อ่ะโอเคครับผม
ยอดครับ
มาครับอ่ะกินกินกินอ่ะ
ตรงนี้กินเลย
อืมอืมอ้าวอ้าว
เอ ออื มยอด
หวานเจี๊ยบ
เชฟไปเลย
ผมขอขอบคุณเชฟก้ามากครับผมถ้าไม่ได้เชฟก้าวันนี้
เชฟไปเลย มันเค็มไม่ได้ไปเลย
ผมแย่มากเลยครับ
ใช่ไหม ที่จะไปเร็วนี่
พริกขี้หนูพริกขี้หนู
โอ้ย
เค็มหรอ
ไง
กัน
มาครับผมมากิน
ข้าวเหนียว
ก้อยปลา
ไม่เคย
มากินก้อยปลากระสูบครับผม
ก้อยปลาบ้าน
จวดนะจวดนะ
จวด
จวด
โอ้ลืมใส่คาง
จวดอื
โอ้
ม
แน่
อ่ะ
คาวอนว่าใส่คางครับนั่นเลยโอ้ย
เออ งั้นเดี๋ยวผมปิดคลิปละ
มันเบิดนี่มันถ่วมปากค่ะ
เอาครับผมเดี๋ยวถ่ายคลิปคลิปนี้ครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับผมช่องตุ้ยพาเลาะ Channel ครับวันนี้ก็มีอาหาร ลาบก้อยครับบ้านๆครับวิธีหาอยู่หากิน
ปลา
โอเคครับผมคลิปหน้าสวัสดีครับ
นี่ลาบเป็ดยังเหลือครับ โอ้มันหมดเลย
สวัสดีครับ